บางคนก็ไม่ได้หน้าตาดีเวอร์ และเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบจัดจ้าน แต่เวลาเขาเดินเข้ามาในห้องเนี่ย คนกลับหันไปมองเขาหมดเลย ใครๆก็อยากจะเข้าใกล้ แล้วทำไมบางคนกลับดูจืดชืด ไม่มีใครสนใจ และนี่แหละค่ะเสน่ห์ มันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตา แต่เป็นพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ๆ แล้วจะทำยังไงถึงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบธรรมชาติล่ะคะ สวัสดีค่ะ หนูนาจากช่อง Be Butter ค่ะ เปลี่ยนพลังงานตัวเอง ยิ้มให้มากขึ้น เปิดภาษากายให้ดูเข้าถึงง่ายๆค่ะ คนเรานะคะมักจะดึงดูดพลังงานที่คล้ายๆกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบส่งพลังงานเชิงบวก คนรอบข้างก็จะรู้สึกดี และอยากเข้าใกล้คุณโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็จะมีแต่คนดีๆ คนที่คิดบวกๆนะคะ มาหาเรา คนมักจะสะท้อนพฤติกรรมของกันและกัน และถ้าคุณเปิดรับ ยิ้มแย้มให้เขา คนรอบข้างเขาก็จะรู้สึกดีแล้วก็อยากอยู่ใกล้เราค่ะ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่ามีเสน่ห์ค่ะ อารมณ์เป็นสิ่งที่ติดต่อกันได้ง่ายค่ะ ถ้าคุณดูเป็นมิตรอบอุ่น คนรอบตัวก็จะรับพลังงานนั้นๆไปได้ด้วยนะคะ คุณลองนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เวลาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดี เขาอาจพูดไม่เก่งนะคะ แต่มีรอยยิ้มที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คนบางคนเนี่ยแค่เดินเข้ามาในห้องนี้ก็ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะเขาเปิดรับพลังงานของคนอื่นแทนที่จะปิดกั้นตัวเอง วิธีนำไปใช้ทันทีก็คือ ฝึกการเปิดภาษากาย ไม่กอดอก ไม่หลับตา ให้ลองใช้ภาษากายที่สื่อถึงความเป็นมิตรนะคะ อย่างที่เวลาเขาพูดนะคะ ก็โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะ เพื่อฟังว่าเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเหมือนว่า อุ๊ย คนเนี้ยเขาให้ความสำคัญในการฟังเรานะ ยิ้มอย่างจริงใจไม่ต้องฝืนยิ้มตลอดเวลา แค่ยิ้มเมื่อมีโอกาสค่ะ ให้คนรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ ต่อไปค่ะ เปลี่ยนโทนเสียง คนที่พูดเสียงราบเรียบนะคะ หรือแข็งเกินไปอาจจะดูแบบไม่น่าสนใจ ลองเติมความอบอุ่นเข้าไปในคำพูดนะคะ อย่างสวัสดีค่ะ ถ้าเกิดเราพูดว่าสวัสดีค่ะ สวัสดี นี่แหละค่ะ คำพูดเหมือนกันนะคะ แต่พอเปลี่ยนน้ำเสียงไปปุ๊บเนี่ย ความหมายแทบจะต่างกันเลยนะคะ ฝึกฟังให้เป็นแค่เปลี่ยนจากพูดเยอะเป็นถามมากขึ้น คนก็จะชอบคุณขึ้นมาเองค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชอบพูดเรื่องของตัวเอง แต่มีน้อยคนมากนะคะ ที่จะฟังเป็น คนที่มีเสน่ห์จริงๆเนี่ยมักจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเนี่ยสำคัญ ไม่ใช่แค่พูดเก่งที่สุด แต่ทำให้คนรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วสบายใจ คนที่ชอบคนที่ทำให้พวกเขารู้สึกดี ถ้าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูดเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าคบหาเหลือเกิน และคนจะชอบเป็นจุดสนใจ ถ้าคุณให้เขามีพื้นที่พูดมากขึ้น และเขาก็จะมองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ อย่างเคยเจอไหมคะ เวลาคุยกับคนบางคนแล้วรู้สึกดีมากเลย เพราะเขาฟังเราจริงๆ ไม่ใช่แค่รอพูดเรื่องของตัวเองอย่างเดียว บางคนนะคะก็พูดเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้คนอยากอยู่ใกล้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจอีกฝ่ายว่ารู้สึกยังไง มาดูวิธีที่จะเอาไปใช้กันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ไม่ใช่แค่ฟังนะ แต่ต้องตั้งใจฟังจริงๆ อ่า ใช้สายตาแล้วก็พยักหน้าให้รู้ว่าคุณน่ะยังสนใจที่เขาพูดอยู่ ข้อที่สองค่ะ ใช้คำถามปลายเปิดหมายถึงแทนที่จะถามแค่วันนี้เป็นยังไงบ้าง ลองถามเปลี่ยนคำถามใหม่นะคะ ช่วงนี้มีอะไรสนุกสนุกเกิดขึ้นบ้างไหม เพื่อให้เขามีโอกาสได้เล่าเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามค่ะ ทวนสิ่งที่เขาพูดกลับไป เช่น ฟังดูเหมือนคุณเคยเจอเรื่องหนักๆแบบนี้มาเลยเนาะ แค่นี้เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเข้าใจเขามากขึ้นจริงๆค่ะ สร้างเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ต้องเหมือนใครแค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดค่ะ คนที่มีเสน่ห์เนี่ยมักมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนจดจำค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะพยายามเป็นคนอื่นนะคะ แต่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกล้าเป็นตัวเองอย่างมั่นใจต่างหาก สมองของคนเราเนี่ยจะจดจำสิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างค่ะ ถ้าคุณมีเอกลักษณ์บางอย่าง คนจะจดจำคุณได้ง่าย คนที่ชอบ คนที่จริงใจเนี่ยไม่เสแสร้ง ถ้าคุณกล้าแสดงความเป็นตัวเอง คนก็จะรู้สึกดีกับคุณค่ะ บางคนมีเสน่ห์เพราะเสียงหัวเราะ บางคนก็มีเสน่ห์เพราะทัศนคติที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ บางคนก็มีเสน่ห์เพราะความสามารถบางอย่างที่คนอื่นไม่มี เราต้องลองมาหาจุดเด่นของตัวเองนะคะ คุณมีอะไรที่คนรอบข้างชอบคุณไหม มันอาจจะเป็นอารมณ์ขันหรือว่ามุมที่คนอื่นเขามองแล้วคุณไม่เหมือนใครแบบนี้ค่ะ หรือว่าความกล้าก็ได้นะ เป็นตัวของตัวเอง อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นชอบ เพราะคนที่มีเสน่ห์ที่สุดคือคนที่เป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ หรือแม้แต่การพัฒนาจุดแข็งของตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนตลก คุณก็ใช้ความตลกนี่แหละให้เป็นเสน่ห์ ถ้าคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาดีๆ ก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ค่ะ การที่จะเป็นคนมีเสน่ห์เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องของหน้าตาเลย แต่มันเป็นเรื่องของพลังงานที่คุณต้องส่งออกไป วิธีที่คุณทำให้รู้สึกดีกับคนอื่นและตัวตนที่คุณเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นการบริหารเสน่ห์อย่างหนึ่งโดยที่ไม่ใช่หน้าตาค่ะ และนี่ก็คือ สาม เทคนิคที่คุณทำได้เลยทันทีค่ะ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนพลังงานของตัวเอง แค่ยิ้มแล้วก็เปิดภาษากายให้ดูเข้าถึงง่าย คนก็อยากเข้าใกล้คุณมากขึ้นค่ะ แล้วก็ฝึกฟังให้เป็น ลดการพูดเยอะ แล้วก็เริ่มฟังให้มากขึ้น คนก็จะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใส่ใจคน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ สร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ต้องพยายามเป็นใคร แค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดแล้วคุณก็จะโดนคนทั้งหลายนะคะ จดจำคุณไปตลอดกาลค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม รบกวนกดติดตามด้วยนะคะ ขอร้องด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนากับช่อง Be Butter นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้จบแล้วจ้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ